ใส่กุ้งลงไป กุ้งสุกละ ตัวฟักยาวใส่ลงไป เติมน้ำตะกี้ จากนั้นก็เติมน้ำกะทิลงไป ให้มันข้นๆ เครื่องปรุงหมดนี้ไม่จะมีอะไรกับใส่น้ำตาลลงไปอะ น้ำปลาสักนิดอย่าใส่มากนะน้ำปลาพอพริกแกงมันเค็มมาแล้ว ให้มันมีรสชาติของน้ำปลาด้วย เอา คนเลยครับ นี่มันจะข้นๆแบบนี้แหละครับ อืมเป๊ะ เอา ราดข้าวกันกับ ใส่ลงไปเลย ไข่ดาวโปะเอาไว้เมื่อกี้
อันนี้มันเออระวังลูกตกนะ ครับยัง
สวัสดีครับก่อน
ดีครับ
สวัสดีครับแน่ วันนี้มาทักทายกับพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีคุณป้าคุณย่าคุณยายสวัสดีคร
มอมัแมมพี่น้อง
บ อะไรเล่นตอนนี้ <laughs> เหงื่อแตก เล่นจนเหงื่อแตกหมดแล้วอันนั้นนั่นนั่นระวังมันแป๊ดนะลูก มันปิดนะ
เลยเลยโดนเข้าปากก็จะได้รู้ว่ามันเผ็ด
เออมันปิดนะโตกันตั้งตีเหรออยากเลย
เอาค่ะเอาแต่เม็ดข้าวลูกก็ได้
อะ ไม่กินเอาไปแล้วก็มาวัดนี้เจ้ยไปแล้ววะ สวัสดีครับ หลังจากไป ผัดพริกแกงกุ้ง ใส่ตัวนะครับมากินข้าวกันนะครับ ปัดไปปัดมาลืมได้ได้หรือไม่ใช่ใบบักกูด <laughs> ตีใจเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวใบบักกูดยังไม่ใจตีเก็บมาตั้งไว้ มันกินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม จัดอ้อยเลย กินปันนี้มันต้องมีไข่ดาวกัน ลดความแป๊ดตะกี้ ไอ้กุ้งเนี่ยก็เจอแต่พอดีครับครับอย่าเจอตัวใหญ่แรงมันกินยาก ลูกปลา ไอวิ่งมาข้าวคลิปกัน
เออลูกอยากเข้าคลิปให้ลูกเข้าได้ไหมอ่ะ
เอามาแล้ว
อ่ะป้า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 
ให้เป็นได้เลยอ่ะ
ป้าบอกว่าเอามาเข้ามาได้ไหม ไปไปป้าป้าอยู่อยากเข้าคลิปกับป้าป้าครับไปเดินไปทางนี้นะไปไป ไปหน้าป้าป้าไป หน้าป้าป้าไป อันนี้มันมันเออระวังลูกตก มาครับยัง
สวัสดีครับก่อน
ดีครับ
ดีครับแน่ วันนี้มาตักทายกับพี่พี่น้องๆครับ สวัสดีคุณป้าคุณย่าคุณยายสวัสดีคร
มอมัแมมพี่น้อง
บ อะไรเล่นตอนนี้ <laughs> เหงื่อแตก เล่นจนเหงื่อแตกหมดแล้วอันนั้นนั่นนั่นระวังมันเป็ดนะลูก มันปิดนะ
เนี่ยเนี่ยโดนเข้าปากก็จะได้รู้มันเผ็ด
เออมันปิดนะตกตักตีเหรออยากเลย
เอาค่ะเอาแต่เม็ดข้าวลูกก็ได้
อะ
ไม่เอาไม่กิน
ไม่กินเอาไปแล้ว
อ่ะ
ก็มาวัดดีเจ้ยไปแล้ววะ
ไปไป
อัพ
ไปมาโอ้เก่งจังเลยตบมือให้คนเก่งครั
อืม โอ้โห คนเก่ง
บ
ไปแล้ว
ยายรักยายไปอุ้ยยูเก่งนะครับยาย
ได้มาวัดดีพอแล้ว
เยี่ยม เยี่ยม
เห็นเขาทำทุกวัน
อ๋อเขากินลูกอมให้ปากดู ป๊าป๊าไม่รู้อะไรอยู่
เด็กอย่างนี้จะลาด อายุตอนนี้ รู้จักกอไก่กอไข่เลย เอ บี ซี อ่ะหนึ่งสองสามเลยว่ะว้า เด็กสมัยนี้พัฒนาการไวจริงครับ อืมไอ้คุณฝนตกร้อยอ่ะ ตกหนัก เออหยุดไปไหน ที่ทำดิเจ๊ยังตกเลย จากอื่นมันปื้มมั้งอ่ะ จำมาคือน่าจะตกไล่ตี อยู่ในกราฟิกจ้าปากตายไม่ตก ตัวฟักยาวนี้ร้อย ไม่เจอในลาก <coughs> คนในหมู่บ้านเนี่ยก็ปลูกแบบ ปลูกเสร็จแล้วเอามาขายแล้วนะ อุดหนุนด้วยกัน ปลูกแบบปลอดสารพิษอ่ะ อืม ใส่ไม่สต็อก แป๊บหนึ่ง ฝนตกกับออกอ่าวเหมือนกันแล้ว เอา ลองไปทำดูนะครับทำไม่ยาก วันนี้ก็ปอร้อยๆกันเท่าปลาเก่าฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะครับครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ